ใครหลับใครนับใครน็อกครับ
มาแล้วครับ แม่ ดูจะไม่ใช่งานง่ายของพันฤทธิ์ครับโอ้ยตั้งศอกงัด เอาสองคนนี้มารวมเป็นหนึ่งเดียวต้องบอกว่าสุดยอดครับมาโอ้ย
เริ่มจะทำงานแล้วนะครับทางด้านของพันฤทธิ์ครับ โอ้โหแข่งซ้ายมาครับอิเลียส
โอ้ย เจอขวาโอ้ส่งเมืองโอ้ยเคาะลำตัวครับเอาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับพันฤทธิ์ จิ้มซ้ายโอ้ อ้าวโดนกวาดล้มลงไป
อิเลียสมูซาเยฟ
แม่จะดึงศอกโอ้ยระวังต้องระวังครับต้องระวังครับว่าอะไรนี่พันฤทธิ์ขย้ำแน่ครับดูครับสายตบแล้วเอาแล้วครับ
จะดึงศอกกลับครับ
เดินคู่แล้วครับใต้สายโหดแม่
ตามสไตล์มวยของเขาโอ้โหเจอตัดลำตัวครับ
โอ้ย
หนัก
ครับผลนะครับลูกแบบนี้โอ้ยหางคิ้ว มีเลือดซึมๆมาเล็กน้อยครับพันฤทธิ์กลัวมากครับพันฤทธิ์อ้าวโดนหมัดนะครับ โอ้ยวางแข้งเข้าไปอีเลียส ต้องถอยเลยครับคุณมารุตพยายามหักศอกเจ้าฮุกซ้ายเข้าไป
โอ้ฮุกซ้ายครับ แม่เจอฮุกซ้ายครับลูกนี้มีอาการครับตามเข้าไปพันฤทธิ์
แม่ลูกฮุกลูกครอสโอ้ตะเคียงข้าง
โอ้โหต้องตะแคงข้างเลยครับลูกนี้
ตะแคงข้างต้องนับครับต้องนับครับลูกนี้ถูกต้องแล้วครับ แม่ถอยอย่างนี้ นับนี่เป็นการเซฟเป็นการให้โอกาสนักมวยนะครับ เสียแค่1แต้มครับมวย3ยกสังเวียนนี้เอาแล้วครับ เข้าลอยครับโอ้โห
กระโดดเข่าลอย โอ้โห
หนุมานข้ามลงกา
นั่นจริงๆครับอิเลียสมูซาเยฟครับ ก็ต้องระวังตัวนะครับอย่าไปล้อเล่นกับกำปั้นของพันฤทธิ์เลยครับเข้าไปถีบโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายของอิเลียสยังมาครับ
โอ้โหดูขวาทิ่มเข้าไปครับ ต่อยแรงมากๆครับ บิดสะโพกส่งหัวไหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเป็นแข้งของพันฤทธิ์ครับ ออกแล้วไม่ออกพร่ำเพรื่อนะครับนี่จะดึงศอกกลับนะครับทางด้านของอิเลียส สายตานี่ไม่มีหลบคู่ต่อสู้เลยนะครับดูครับไม่ครับ บิดเข้าไปเอี้ยวตัวบิดหัวไหล่กระตุกสะโพกดึงโอ้โหลูกนี้โดนหั่นครับ กลิ้งโคโลเหมือนกันครับ ตบซ้ายไปนะครับพยายามจะหักศอกครับอิเลียสแต่ว่าฮุกซ้ายของพันฤทธิ์ถึงก่อนนะครับ ดันเข้าไปนี่ศอกขวางัดเข้าไปเต็มหน้าครับคุณมารุตครับ
แม่แต่สติยังดีนะครับเขากอดเหนียวจริงๆครับแต่ว่าลูกนี้ครับ แม่ต้องนับเลยครับเจออาวุธเข้าไปแล้วก็มีอาการนะครับหันหลังให้คู่ต่อสู้ครับ พอตุกแยกนับเลย
นี่ครับหนุมานข้ามลงกาแต่ไม่ถึงกระโดงคางครับ รวบขาไว้ก่อนเลยครับดึงเตะแล้วก็ดูต่อยครับโอ้โห ใกล้ๆแคบๆนี่
ชกครบยกครั้งแรกนะครับในมวย3ยกของพันฤทธิ์ครับดูภาพช้ากัน โอ้โหนะครับบุกตะลุยนะครับแต่ว่าแม่ทางด้านของ มูซาเยฟนี่ก็ พอเข้าใกล้นี่กอดทันทีเลยครับ
Goes to the red corner พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับผม นี่นะฮะสายโหด